แมนยูวันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ขยี้ฟุตบอลจะมาเล่าให้ฟังครับค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีเรื่องการซื้อขายอะไรใดๆต่างๆ มากมายเนี่ยแต่ก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่มากพอสมควรแล้วครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องแรกเลยก็คือโอมาเบอร์ราดาครับ ซี อี โอ คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเริ่มงานใหม่ในวันจันทร์นี้ครับที่จะถึงนี่ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นแหละและเขาก็ใส่โปรไฟล์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเรียบร้อยแล้วในช่องทางของตัวเองส่วนเรื่องที่สองนี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างช็อกแฟนบอลเหมือนกันครับสำหรับวิลลี่คาบาร่าครับในตอนแรกเนี่ยไม่มีใครคิดเลยครับว่าน้องเนี่ยมันจะย้ายออกไปครับแต่ทว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าน้องเนี่ยย้ายไปอยู่กับวียาเรอัลด้วยราคา แปดจุดห้า ล้านปอนด์แต่อย่างไรก็ตามแมนยูก็ไม่ได้ว่าขายแล้วขายเลยนะครับเขามีสัญญาซื้อกลับด้วยนะครับถ้าเกิดแมนยูต้องการซื้อกลับเนี่ยก็จะมีราคาเฉพาะพิเศษสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปกันที่เรื่องที่สามกันเลยดีกว่านั่นก็คือเรื่องของอีวานโทนี่ครับจู่ๆก็มีข่าวลือออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสนใจที่จะคว้าตัวของอีวานโทนี่มาร่วมทีมแม้ว่าเพิ่งจะได้เซิร์กซีมาก็ตามไปกันต่อที่เรื่องของโจชัวเซิร์กซีกันเลยดีกว่าครับไหนๆก็พูดถึงเซิร์กซีกันแล้วก็เพราะว่าเซิร์กซีนั้นได้กดติดตามสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบน ไอ จี แล้วเรียบร้อยแต่ทว่าในตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าแม่งไอ้เขาจริงหรือเปล่าก็ดูเขาใช้รูปโปรไฟล์ดิ ไปกันต่ออีกเรื่องนึงครับไม่รู้เรื่องที่เท่าไหร่แล้วรู้จำไม่ได้แล้วเออไปกันต่อที่เรื่องของเรนนี่โยโรกันดีกว่าครับเรนนี่โยโรในตอนนี้เรอัลมาดริดนั้นไม่ยอมที่จะจ่ายค่าตัวประมาณ สามสิบสี่ ล้านยูโรครับเพราะว่าเขามองว่ามันสูงเกินไปซึ่งนั่นเป็นโอกาสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู้ราคานี้ก็อาจจะได้ตัวนักเตะไปก็ได้แต่นักเตะเองก็ลังเลอยู่ครับว่าจะเลือกเรอัลมาดริดหรือแมนยูดีไหนๆก็พูดถึงโยโรแล้วเรามาพูดถึงซิมมอนกันดีกว่าครับแล้วมันเกี่ยวกันตรงไหนไม่เกี่ยวครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละอ่ะงงเออนั่นแหละโดยแมนยูเนี่ยสนใจที่จะคว้าตัวซิมมอนมาร่วมทีมในรูปแบบยืมตัวนะครับเอามาลองใช้ก่อนหนึ่งฤดูกาลถ้าเกิดดีเนี่ยก็ work ก็ซื้อเลยครับแต่ถ้าว่าทาง อี ดี อ ที่นำโดยเซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยใส่นโยบายหลักเลยนะครับว่าการยืมตัวผู้เล่นเข้ามาเนี่ยจะไม่มีการใส่สัญญาซื้อขาดอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดเราได้ซิมมอนมานี่มันก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีรุดฟานิตรอยครับซึ่งรุดฟานิตรอยเนี่ยเคยคุมทีม พี เอส วี โดยที่มีซิมมอนเป็นแกนหลักครับโดยในตอนแรกซิมมอนนี่ออกทะเลไปไกลมากครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ในยุคของรุดนี่แหละครับคอยตบคอยตีคอยสั่งคอยสอนไม่งั้นนี่น่าจะออกฝั่งทะเลไปไกลเลยล่ะครับและที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของในวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่คนเนี่ยจะลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในนามทีมชาติโดยที่เล่นในวันนี้ก่อนนั่นก็เป็นลุคชอกับคอบบี้ไมนูครับเจ้าหนูมหัศจรรย์ที่จะลงแข่งขันในนัดทีมชาติฟุตบอลยูโรกับสเปนในวันนี้แหละครับวันอาทิตย์ส่วนในวันพรุ่งนี้วันจันทร์เจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็จะเป็นรอบของกรานาโชและก็ลิซันโดมาร์ติเนสกับทีมชาติอาร์เจนตินาในรอบชิงโคปาอเมริกาแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วครับว่าทั้งสี่คนนี้จะสามารถคว้าแชมป์ระดับทีมชาติกลับมาอวดเพื่อนๆที่สโมสรได้หรือเปล่า